โอเคนะฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมนะอัลฟานะฮะวันนี้นะวันนี้นะครับผมจะมาทัวร์บ้านนะฮะบ้านที่เพิ่งสร้างไปนะ อ่ะนี่ก็ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็มีแบบเตียงมีโต๊ะคราฟมี อะไรนะ furnace มีกล่องเหมือนก็เหมือนบ้านทั่วๆไปนั่นแหละนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะโอเค วันนี้นะครับผมจะไปลงถ้ำต่อ โอเคไป เฮ้ย โอ้ creeper โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออาวุธกัน สล็อตโชก็น่ารักดีเดี๋ยวไปเก็บ โอ้ไอ้สัส โอเค ไม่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  โอเค เดี๋ยวขุดเอาวันนี้กัน โอ้เหล็กเยอะเออเหล็กเยอะดีดี เฮ้ย เป็นไปได้วะ อุ้ยเหมือง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา ตอนนี้กูยังไม่ค่อยพร้อมเดี๋ยวกูขอ ก็แบบชุดเกราะกันเดี๋ยวมา โอเค โอเคก็เต็มชุดละโอ้โหทำหินไปกันแล้วกัน เลยคือสิ่งที่สำคัญมากตอนนี้เพชรยังไม่ต้องโฟกัสก้าวมาเร็วอ่ะเออดีดีดีโอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวโอเคแค่นี้น่ากลัวโอ้มาจากไหนเนี่ยพี่
Hello there.
โอ้ยไม่มากันเยอะจริงๆอ๋อข้างบนโอเคเข้าใจแล้วก็เพิ่งเห็นเนาะแหม่มึงนี่ก็โอ้เจริญไม่รู้ว่าควรจะไปต่อดีไหมมีตรงนี้ข้างบนอยู่โอ้โอ้ Jesus เฮ้ยอะไรอะ อันนี้มัน ลาวีเหรอ โอ้โห เต็มสองตา โอ้โหมึง ไม่ต้องไปดีละไอ้สัสโอ้โหมึง ดูแต่ละตัวดิไอ้เหี้ยสามตัวเลยด้วย โอ้ทางตันเจริญ โอ้เหล็กว่ะ เหี้ยอันนี้ก็น่าจะ พอแล้ว นี่ก็น่าจะลงไปได้อยู่ โอเคเจอ deepslate แล้ว ตอนนี้เราอยู่ Y โอ้ Y สิบสอง โอเค เดี๋ยวอะไร โอ้ ไม่ เดี๋ยวขอทำกล่องกัน โอ้ไอรอนเยอะ เสียดายไม่เจอ diamond เลยว่าแต่ iron โคตรเยอะ กดหน่อยละกัน โอ้ยเหี้ยเลย เกือบสามสิบอันอะ ต่อ อันนี้อัปเดตใหม่หรอเขาเขาไม่ใช่ก็น่าจะยังเนาะ รู้สึกว่า diamond ก็ยังอยู่ที่ วาย สิบสอง เหมือนเดิมนะ โอ้ อีเหี้ย วันนี้มันทำเลยนี่หว่า ไปเจอไดมอนด์เลยวะเสียดาย ก็ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ บ๊ายบาย